เฮ้ยข้างบนแอบอ่านแชทหรือเปล่า ไม่ได้นะ จะเห็นแชทที่คุยกับน้องไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อวดปะเนี่ยคะ
อันนี้ไม่ได้อวดนะ
อ๋อ โอเคค่ะแล้วไป
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีไม่มี
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ไม่มีพี่ๆเขาอยากคุยด้วย
พี่พี่หรือแก
คุยด้วย
จริงไหมเนี่ยเรื่องจริงไหมเนี่ย
ได้เหรอ โอเคเดี๋ยวเปิดลำโพงนะ
เออ เรื่องจริงว่ะ
ไหนสวัสดีสิ
สวัสดีครับ
ว้าว
เอาตรงนะเสียงกรี๊ดดังกว่าตอนที่ร้องเพลง พูดอะไรหน่อยไหม
อ่ะสวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีค่ะ
แค่นี้เหรอมีอะไรจะพูดไหม
คิดถึงทุกคนนะ
เราคิดถึงเติ้ลไหม เราคิดถึงพี่เติ้ลไหม
แล้วอะไรคิดถึงพี่เติ้ลไหมมีเขาถามเขาถามไม่ใช่พี่
อ่ะ
เขาถามว่าคิดถึงพี่เติ้ลไหม
ไม่บอก ไม่บอก
วายไม่บอกด้วยวาย
<laughs> ไม่ไม่
ไม่เราพี่เติ้ลคิดถึงน้องไหม
อะไรนะ
เราพี่เติ้ลคิดถึงน้องไหมคะ
ไม่ไม่คิดถึงอยู่แล้ว เฉยเฉย
อ่ะไม่คิดถึงเหรอ
เออเออ
อันนี้กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
อาบน้ำหรือยัง
ยังไม่ได้อาบเลย
ไม่ใช่ ไม่ตอนแรกให้เปิดกล้องไงแต่ว่าไม่อาบน้ำว่าไม่เป็นไร
ครับถ้าผมอยู่กับแม่กับยายเนี่ย
อ๋อเอ้ยสวัสดีครับคุณแม่คุณยาย
อ่ะแต่ผมไม่ได้เปิดลำโพง
ฝากสวัสดีไง
อ่ะ ได้
อ่าฝากสวัสดีด้วยนะโอเคโอเคไม่กวนละลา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 พี่พี่เขาหน่อย ลิ้นพันเลย
ครับ อ่ะสวัสดีครับพี่พี่
ครับลูก
มีอะไรจะพูดยาวๆสักหนึ่งประโยคไหมขอยาวๆลาสักหนึ่งประโยค
อ่ะ ลาเหรอ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคน
มาอุดรเขาบอกมาอุดรนะ
ตอนนี้เหรอ
งานหน้างานหน้างานหน้า
แฮมมี่พามาสองคนได้ไหมคะ
ไปพาแม่กับยายไปด้วยได้ไหม
ได้ เอาโอเคไว้เจอกันที่กรุงเทพจ้ะ
โอเคครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
พี่เติ้ลพี่เติ้ลอยู่งานเหรอ
พี่อยู่งานอยู่ตอนนี้
อ้าวเลิกเลิกกี่โมงอ่ะ
สี่โมง
อ๋อโอเคครับสู้ๆครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ได้ยินทั้งเซ็นทรัลเลยนะเฟิร์ส ได้ยินทั้งเซ็นทรัลเลยนะใช่ตอนนี้ที่เฟิร์สพูดอยู่เนี่ยได้ยินทั้งเซ็นทรัลนะ
ใช่เหรอ เอาพี่เติ้ลเอาเอาจู้เอาไม้จู้
ใช่ใช่ใช่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนิดนึงได้ไหมขอนิดนึง
มาแล้ว ฮะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหมคิดถึง
เพลงไหน
เพลง วันนี้พี่ร้อง ที่รักครับ
ที่รักครับ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเข้าไปดูแล้ว
เราเล่นเพลงให้พี่หรือเปล่า
เอ้าไม่บอก
ร้องเพลงให้ฟังหนึ่งท่อนเพลงตัวเองแล้ว
เพลงตัวเองเหรอ
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
First one you're my first love
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วไว้เดี๋ยวมาร้องให้พี่ๆชาวอุดรฟังไง
ได้
เออโอเคขอบคุณครับเจอกันบ๊ายบายเอาไว้คุยกัน
ครับบ๊ายครับสวัสดีครับ
ครับ